ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero สิบ ไก่เช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงฝันร้ายผู้เล่นใหม่ที่ยังคงหลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใคร ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่าฝันร้ายผู้เล่นใหม่ที่ยังคงหลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ฝันร้ายอย่างแรกนะครับซึ่งก็คือ quest ชี่แห่งโบราณกาลครับ สำหรับ quest นี้เนี่ยก็จะเป็น quest โลกที่อยู่ใน map ของลีเย่ส่วนจุดเริ่ม quest ผมบอกตามตรงนะครับว่าจำไม่ได้แล้วเพราะมันนานมาก แต่สิ่งที่ผมจำได้แม่นเลยเนี่ยมันคือการท้าทายในช่วงท้ายครับเพราะผมจำได้ว่ารีไปไม่ต่ำกว่าสิบรอบ โดยในการท้าทายเนี่ยมันจะเป็นการท้าทายในรูปแบบของการป้องกัน ซึ่ง monster ที่ต้องเจอก็จะประกอบไปด้วย Rune Guard แล้วก็ Rune Hunter และหลายๆคนคงจำความรู้สึกในช่วงต้นเกมที่เจอ Rune Guard หลายตัวลุมได้ใช่ไหมล่ะครับ แถม Rune Guard ลุมไม่พอ ยังต้องมาป้องกันเสาไม่ให้โดนตีอีก เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายที่ผมจำมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ถัดมาฝันร้ายอย่างที่สองก็คือ การท้าทายใต้ภูเขาน้ำแข็งครับ ผมไม่รู้ว่ายังมีใครจำการท้าทายนี้ได้ไหมนะครับ โดยการท้าทายนี้จะเป็นการท้าทายสำคัญที่เราต้องเคลียร์เพื่อปลดล็อกพื้นที่บริเวณยอดเขาของดราก้อนสปาย การท้าทายนี้จะเป็นในรูปแบบของการท้าทายจำกัดเวลาแบบต่อสู้ ที่จะมี wave monster มาสี่ wave ให้เราตี ซึ่งทีแรกผมก็คิดว่ามันคงไม่ยากเท่าไหร่ จนกระทั่งผมรีไปประมาณ ห้าสิบ รอบ ผมก็เริ่มกำหมัดแล้วครับ แบบการท้าทายบ้าบออะไรเนี่ยทำไมมันยากจัง และผมก็จำได้เลยนะครับ ว่ามีผู้เล่นไม่น้อยเลย ที่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากคน เอ อาร์ สูง เพื่อให้ผ่านการท้าทายนี้ไปได้ ซึ่งด้วยความที่มันยากขนาดนี้เนี่ย เห็นทีว่าถ้าไม่ได้ติดในคลิปนี้คงจะไม่ได้ครับ ฝันร้ายอย่างที่ สาม ก็คือ Rune Guard ที่ Thousand Winds Temple ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ตี Rune Guard ครั้งแรกเนี่ย ก็คงจะได้เริ่มตีจากตัวที่อยู่ที่ Thousand Winds Temple เป็นตัวแรกใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งผมเองก็เช่นกัน และด้วยความที่มันเป็นการตี Rune Guard ครั้งแรก มันก็เลยกินเวลาผมไปกว่า สิบ นาที เพราะตอนนั้นเนี่ยผมแทบจะฟันแทงมันไม่เข้าเลย แถมต้องมาคอยระวัง missile แล้วก็ท่าหมุนอีก ตัวละครผมเนี่ยกินไข่ดาวเป็นว่าเล่นเลยครับ ฝันร้ายอย่างที่ สี่ ก็คือ challenge ดาบใน Dragonspine ครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามีใครจำอันนี้ได้หรือเปล่า เพราะขนาดผมเองเนี่ยก็แทบจะจำรายละเอียดไม่ได้แล้ว โดย challenge นี้เนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของการท้าทายจำกัดเวลาแบบต่อสู้ แต่เสาท้าทายของอันนี้จะไม่เหมือนอันอื่น เพราะมันมีลักษณะเป็นดาบที่ปักอยู่ และดูเหมือน challenge นี้เนี่ยมันจะสำคัญกับอะไรบางอย่างด้วยนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ ซึ่งรายละเอียดของ monster ที่เจอ อันนี้ผมก็จำได้ไม่มากนะครับ แต่ที่แน่ๆมี Abyss Mage น้ำแข็ง และสิ่งเดียวที่ผมจำได้แม่นก็คือ การที่ผมต้องทำ challenge นี้หลายรอบมากจนกว่าจะผ่านครับ และฝันร้ายอย่างที่ ห้า ก็คือ ดงลูนกาดครับ สำหรับอันนี้ผมว่าผู้เล่นหลายคนต้องจำได้แน่นอนครับ เพราะมันเป็นสถานที่ยอดนิยมที่เอาไว้แกล้งผู้เล่นใหม่ แต่สำหรับผมที่เดินไปเจอเองแล้วเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ทำลายความมั่นใจของผมมากเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเมนของปู่จงลี่ และผมก็เชื่อว่าโลกของปู่จะไม่มีทางแตกแน่ๆ แต่พอมาเจอที่ตรงนี้เท่านั้นแหละครับ ปู่ผมก็ได้กินไข่ดาวเป็นครั้งแรก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่รับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ